ยังยังมีอีกนะครับ หมากไฟเดี๋ยวเราไปเอาหมากไฟกัน พี่น้อง โอ้โห อันนี้เป็นสวนของคุณตานะครับ เดี๋ยวไปดูหมากไฟกันนะครับ โอ้เฮ้ มันจะมีมดนะฮะ เราก็จะต้องเอาลูกที่ใหญ่ที่สุดนะครับ นี่ ลูกนี้ ขอลูกนึง โอ้ยคือมันเป็นพวง เอ้ ได้แล้ว อีกลูกหนึ่งแถมพอ ดูดูมดกัดครับ โอเค ได้แล้วครับ เดี๋ยวมาชิมดู ว่ามันอร่อยขนาดไหน สดๆนะครับอืม ออกหวานๆลูกแรกออกส้ม อะไรแล้ว ด้านหลังผมจะเป็นภูเขานะครับสูงสวย โอเค